ไลน์อัพทีมชาติไทยที่ผมอยากให้ไปเยือนศรีลังกาเย็นนี้ ขอย้ำว่านี่คือทีมที่ผมอยากเห็นนะ แสดงความเห็นกันมาได้ ขออธิบาย line up นี้ก่อนนะ คือผมมองว่าการเจอศรีลังกาเนี่ยเราเล่นบอลโยนหาเขาที่เราไม่ถนัดรวมถึงเขาเนี่ยเก่งเพราะว่ารูปร่างเขาใหญ่กว่าเราเนี่ยมันไม่ดีแน่นอน แต่สนามของศรีลังกาเนี่ยหญ้าไม่ค่อยดีเล่นบอลกับเท้าเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึง รวมถึงฝนอาจจะตกด้วยบอลโยนเข้าไปหม่งอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องมีบ้าง เลยเป็นเหตุผลที่ผมเอาจูซุนซับเบลยืนค้ำเป็นหน้าเป้านะด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่กับประสบการณ์ที่เคยเบียดบังสู้กับกองหลังเยาวชนของอังกฤษหรือว่าลีกรองของอังกฤษเนี่ยน่าจะสู้กับกองหลังของศรีลังกาได้มันผู้รักษาประตูก็ยังเป็นปฏิวัติคำใหม่นะหลายๆคนอาจจะอยากให้ลองเปลี่ยนเป็นสรานนท์อนุอินเป็นกำพลบ้างแต่ว่าด้วยเวลาที่น้อยเนี่ยการออกบอลของเขาก็ยังสำคัญอยู่ดีถึงแม้ว่าจะถูกข้อกังขาเรื่องของการเซฟในช่วงหลังๆคู่เซนเตอร์ขอเป็นณัฐพงษ์สายริยากับสลิงคานพรหมสุภาครับคู่นี้เนี่ยเล่นจับคู่ด้วยกันมาแล้วเกมไปเยือนไต้หวันชนะไปหกประตูต่อหนึ่งรวมถึงสไตล์การเล่นสองคนน่าจะเหมาะกับการยืนคู่กันครับสลิงคานเนี่ยคอยบู๊คอยชนส่วนณัฐพงษ์สายริยาเนี่ยคอยบุ๋นคอยซ้อนจังหวะรวมถึงเกม pressing ของเราเนี่ยเกมที่แล้วพรรษากับณัฐพงษ์ต่างคนต่างคอยซ้อนไม่มีใครเข้าเลยสลิงคานต้องเข้าไปชนหน่อยครับให้พื้นที่แดนกลางเนี่ยเวลาเขาแกะ pressing มาไม่ว่างเกินไปแบ็คขวายังไงก็ต้องนิโคลัสมิเกลสันนะเกมที่แล้วลงเล่นไปแค่สี่สิบห้านาทีเกมนี้น่าจะฟิตจัดๆเลยแบ็กซ้ายขอกลับมาใช้ธีราทรบุญมาทันนะไม่ต้องเติมสุดเส้นเหมือนเควินดีรมรัมก็ได้แต่ว่าคอยเติมเข้าไปหุบช่วยแดนกลางแล้วก็คอยมี early cross นะเผื่อลุ้นลูกหม่งกับจูซุนซับเบลได้คู่กองกลางครับสดกับเก๋าไปเลยธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกับสารัชอยู่เย็นนะสารัชเนี่ยกำลังฟอร์มดียิงหนึ่งประตูได้ในเกมเจอสิงคโปร์ด้วยส่วนธนวัฒน์เนี่ยก็ผมว่าดีพอที่จะติดตัวจริงของทีมชาติไทยได้แล้วและกองกลางตัวรุกกัปตันเจชนาธิปสรงกระสินธ์ครับไม่มีพี่เจใจจะขาดจริงๆปีกซ้ายสุประโชคสารชาติครับด้วยพลังงานที่เล่นได้ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับเนี่ยดีกรีเจลีกเล่นสอดซ้อนกับธีราทรบุญมาทันได้ดีแน่นอนปีกขวาเสกสรรราตรีอันนี้ฟอร์มดีจริงๆไม่ต้องพูดถึงเลยวิ่งตัวเปล่ากับบอลได้ดีนะเผื่อมีการเปิดหม่ง cross จากด้านข้างมาเนี่ยนอกจากจูซุนซับเบลแล้วยังมีจูดเบลลิงเสกนะที่คอยสอดไปหม่งสอดไปทำประตูได้และกองหน้าตัวเป้าจูซุนซับเบลอย่างที่บอกไปครับดูเหมาะกับการเป็นกองหน้าในเกมเจอศรีลังกามากที่สุดแล้วส่วนการแก้เกมเราก็แก้ได้หลายแบบนะสมมติว่าต้องการประตูจริงๆเนี่ยเธียทรหุบเข้าในแล้วเพิ่มเป็นเควินดีรมรัมเนี่ยเล่นทางซ้ายพลังงานสูงๆก็ยังได้หรือเอาเบนเดวิสเข้ามาเล่นกองกลางตัวรุกดันชนาทิพย์ไปเล่นปีกซ้ายปีกขวาก็เห็นมาแล้วหรือกองหน้าอย่างธีรศักดิ์เผยพิมายที่ลงเล่นเป็นตัวสำรองเป็น super sub เสมอนะหรือว่าปรเมศอาจวิไลที่จบสกอร์ได้หลายรูปแบบดีกรีเจลีกเหมือนกันเนี่ยก็พร้อมจะแทนซุนซับเบลนะเวลาเล่นไม่ออกสุดท้ายแล้ว line up จะออกมายังไงไม่สนครับขอให้ผลออกมาดีก็พอชนะไม่ได้เสมอก็ยังดีนะ